สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ตอนนี้ก็เวลา8 โมงเช้า8 โมงเกาหลีใต้แล้วนะคะ พี่น้องมื้อนี้นะคะ สาวเมืองขอนกับพาพี่น้องมาทำความสะอาด แปลงสตอนะคะ พี่น้องที่ได้เด็ดใบแก่ออกแล้วก็เด็ดดอกออกนะคะเมื่อวานที่ได้ตกแต่งดอกเขาเจ้าเนาะตกแต่งดอกเพิ่นนั่นนะคะพี่น้องไปค่ะ ไปเฮ็ดงานนำกันเลยค่ะ พี่น้อง ก็คืออันนี้อุปกรณ์ก็คือ มีไม้ม็อบค่ะพี่น้อง ไม้ม็อบนะคะ เขาก็สีดันไปเลย เฮ็ดนำกันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องเขาก็ดันไปแบบนี้เลย ใส่ไม้ม็อบดัน ถูทำความสะอาดนะคะใบสตอออก แล้วเขาก็ใส่กระสอบปุ๋ยนะคะมาเก็บออกไปทิ้มใส่หน้าเขานะคะเพื่อเอาไว้เป็นปุ๋ย แบบนี้เลยค่ะ นี่ก็ใบพวกนุ่มสีกับสาวมังกรเด็ดออกมาว่างค่ะพี่น้องเราก็มาแต่งดอกให้เพื่อน จะได้ หน่วยใหญ่นะคะถ้าดอกหลายก็หน่วยก็สิบ่ใหญ่ ก็ต้องมาแต่งดอกเพี้ยนเอานะคะเพี้ยนดอกออกให้เนาะนี่ค่ะพี่น้องดันแบบนี้แหละใส่ไม้ม็อบดัน ทางแคบก็ต้องเฮ็ดทางแบบนี้เพราะมันที่ถือลูกสตอ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วจะเป็นกองไว้กองไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่กระสอบ เก็บออกไปทิ้งเนาะค่ะ นุ่มบางสีพูนไกลๆนะคะพี่น้องทุกคนเก็บ อันนี้สายพันธุ์เซเรียงค่ะซื้อเพิ่นภาษาเกาหลีเซเรียงว่าสั่น ดอกของไอ้ชุดแรกกับช่อแรกเริ่มหมดแล้วค่ะช่อสองออกมาแล้วที่เด็ดดอกออกแล้วก็สิเร่งฮอร์โมนนะคะเร่งฮอร์โมนเร่งปุ๋ยให้เพิ่นหน่วยใหญ่เร็วนะคะ อันนี้คือ มีทั้งหมด6เห่าค่ะพี่น้องแบบนี้แหละ6ห้อง6หม่องแบบเดียวกันเลย ได้หลายอยู่ดอกเท่าแก่ก็ได้ นี่แหละค่ะ ความกว้างความใหญ่กะ กว้างยกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องน้องสีกับสามนครเห็นอยู่สองคน ประมาณนี้เลยพี่น้องท่านใดสนใจอยากไปปลูกอยู่บ้านหรือจังใดถ้าอยากปลูก กะมีวิธีการปลูกอยู่นะคะกะพ่อสีแนะนำได้นะคะแต่ว่ากะเบิ่งอากาศบ้านเพิ่นกับบ้านเฮาแต่ว่าสามนครนะบ้านเฮาก็ปลูกได้แล้วก็อากาศมันก็บ่ได้มักหนาวแห้งนะคะถ้าหนาวแห้งมันก็บ่ใหญ่เด้อพี่น้อง อันนี้หนาวหลายก็ต้องได้ห่มผ้าให้แล้วก็เปิดความร้อนให้อีกเด้อพี่น้อง ไม่ธรรมดาสตรอเบอรี่นี่ เบิ่งพี่น้องหน่วยเพิ่นช่อ2ช่อ3ลงมาอีกแล้วดกแห้ง ดกคักบ่พี่น้อง พันนี้ใบจะยาว ผมเบิ่งสี ชู่ชู่
สวัสดีครับ พี่น้องซื้อสุคนนะครับ วันนี้มาทำความสะอาดร่องสตอกันพี่น้อง หลังจากที่เรา เด็ดดอกแล้วก็เด็ดใบแก่นะครับแล้วก็เรามื้อนี้เราก็มาทำความสะอาดแล้วก็ไปทิ้งข้างนอกพี่น้องแล้วมาเบิ่งกันเลยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานคนไกลบ้านนี้เด้อค่ะพี่น้องก็สาวมังคอนก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานคนไกลบ้านนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันยาวๆเลยนะคะ พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ